ค่ะน้องพัด จะไอ้นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
ดึงคอขึ้นนะแม่กล้อง
เดี๋ยว เพราะยังไม่ได้ไอ้นั่นไง อันนี้นะคะ คุณยาย
เอาคอมเมนต์ขอคอมเมนต์ขึ้น
เออ บางเธอมันก็หยุดมันหยุดเองแม้โทรศัพท์ เจ้าจะไอ้นั่น เจ้าจะมอบให้ยายก็ไปดิ แล้วก็ให้ยายอวยพรให้ ค่อยเอาคลิปตัวนี้
ยายถอนยายถอนถูมาพร้อม
เดี๋ยวนะคะ น้องพัดเอาคลิปก่อนนะคะ แป๊บนึงค่ะ
สำคัญ
จะมอบตังค์นะคะ
สูงก็ไปนั่งก็จะมอบเงินให้
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันวันนี้เอาบุญ
ทำยังไง
เอาอย่าง
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่นะครับแม่ต้อยเยอรมันครับ
นี่นะคะของแม่ต้อยเยอรมัน
ที่ฝากให้ยายกลม 3,000 บาทนะครับเอาไว้ซื้อหมากซื้อพลูกินนะครับผมมอบให้แล้วนะครับ
ซื้อหมากซื้อภูนะคะ
อันนี้
ของยายกลมนะคะ ของแม่ต้อยเยอรมันขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ของยายถอนนะครับ 1,500นะครับแล้วก็ของน้องเมฆ500นะครับ
อ้าวอยู่ดี
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีแฮงเด้อขอบ
กลางเขาเห็นเนี่ย
ขอให้แม่ต้อย
เด้
3 ใบ
ถูกงวดหน้าให้ถูกอีกนะคะขอให้สุขภาพ
อ งวดหน้าเขามันได้หลายเด้อ นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นจะได้เงินแสนแบนฝ่ามือได้แก้วมณีโชติโทษนายยมาพาน
นี่นะครับ ผมมอบเงินให้แล้วนะครับแม่ต้อยครับ
มารหายมาบีเด้อมีแต่ความสุขความเจริญได้เก็บเงินเก็บคำเด้อเงินคำกำแก้วเฮาไหลเฮาทางซ้ายและทางขวาอย่าได้ขาดเด้อ
สาธุขอให้แม่
อันเด็กเด้อ
ต้อยมีแต่ความสุขความเจริญค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อค่ะเด้อสาธุ
อืม
ครับขอบพระคุณ
ให้น้องนุ่งได้พึ่งพาอาศัยเด้อแม่ต้อยเด้อ
พี่ต้อยเยอรมันมากเลยนะครับที่ ให้เงินยายกลมไว้ซื้อหมากซื้อพลูกินนะครับ
แม่ มาขอบคุณแม่ต้อยแล้วลูก
ยายกลมบอกขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
มาแม่หาม
มาแป๊บเดียวเร็ว
แม่ต้อยเอาตั้ง500แล้วมาแม่
มา
ๆลุกเร็ว
เอาเล็กค่ะ
แม่ก็ให้เล็ก
โอ้โห
เอาเก็บไว้เก็บไว้
ขอบคุณค่ะแม่ต้อยขอบคุณค่ะ
น้องเมฆอายนะคะ แม่ต้อยค่ะ
นี่อายโหแดง
โอเคนะครับคลิป
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์น้องพันนะคะ ขอบคุณค่ะ
กดกระดิ่ง